สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Thai living in Guam ยู เอส เอ ยายมะลิพาทุกคนมาเปิดคลิปนี้คือต้นลำไย แล้วก็ต้นน้อยนา แล้วก็ต้นเงาะ ต้นเงาะอยู่ตรงนู้น <laughs> ต้นเงาะก็ยังเล็กอยู่ วันนี้อากาศดีค่ะ บ้านยายมะลิที่เกาะกวม ยู เอส เอ หรือว่าเกาะกวมอเมริกา วันนี้อากาศดีอากาศสดใส วันนี้ ยายมะลิก็เลยจะพาทุกคนมาตามหาสมุนไพร กินเยอะแต่ไม่ทำให้อ้วน ที่เกาะกวมอเมริกาที่ยายมะลิอยู่ก็มีสมุนไพรนะคะ เดี๋ยวยายมะลิจะพาไปตามหาค่ะวันนี้ ตาตามคำสัญญานะคะทุกคน เพราะว่ายายมะลิเคยให้ สัญญากับ เอฟ ซี เนาะว่ายายมะลิเป็นคนกินเยอะ เป็นคนกินเยอะแต่ไม่อ้วนมากจนเกินไป <laughs> แล้วก็เป็นสมุนไพรที่ดีสำหรับร่างกายด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวยายมะลิพาทุกคนไปตามหาสมุนไพรนะคะ วันนี้ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะทุกคน ไปตามหาสมุนไพรที่บ้านสวนยายมะลิที่เกาะกวมอเมริกา อันดับแรกเราก็จะมาเก็บอันนี้เลย อันนี้คือเตยนะคะ ทุกคนเตยหอม เตยหอมของยายมะลิ อันนี้คือ สมุนไพรตัวหนึ่งที่เราจะมา ตัดหรือมาเก็บในวันนี้นะคะ อันนี้เป็นเตยหอม เตยหอม มันจะมีเตยหลายอย่างเนาะ เตยหอมกับเตยไหว้พระ อันนี้คือเตยหอม เตยหอมเขาจะมี เขาจะมีหนาม เขาจะมีหนามตรงตรงใต้ใบ อันนี้เขาเรียกเตยหอมค่ะทุกคน อ่าฮะ แล้วเราก็จะมาเอาต้น แล้วเราก็จะมาเอาต้น แล้วก็จะมาเอารากเตยไปทำสมุนไพรวันนี้ค่ะ ได้แล้วค่ะต้นหนึ่ง แล้วยายมะลิก็จะเลาะเอาใบออกให้หมดเลย แล้วก็ยายมะลิก็จะเอาเหลือไปแต่ตรงตรงต้นมัน แล้วนี้ก็คือส่วนรากของเขาค่ะ วันนี้ยายมะลิพาเดินรอบๆสวนวันนี้ เดินรอบสวนชมวิวสวน นี่มาถึงแล้วค่ะ ก็จะรกนิดนึงนะคะ นี่ก็คือต้นอังกาบค่ะ ต้นอังกาบ ต้นอังกาบนี่เขาเป็นสมุนไพรรักษาโรคได้หลายอย่างนะคะ ทุกคน นี่เขาเรียกต้นอังกาบ เขาจะเรียกต้นอังกาบหนู อืมนั่นชื่อของเขา อังกาบหนูนี่ก็มีหลายพันธุ์นะคะ มีหลายสายพันธุ์ อันนี้ของยายมันจะมีดอกสีม่วง ดอกสีขาว นี่ของยายวันนี้เป็นดอกสีขาว แดดสองหน้า <laughs> นี่ดอกของ นี่ดอกเขาก็แก่แล้ว นี่คือย่านางก็เป็นสมุนไพรสำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะ มาค่ะทุกคน มาเก็บย่านางกับยายมะลิไปทำเป็นสมุนไพร อันนี้คือค้างย่านางของยายมะลินะคะ อืมย่านางเราจะไม่เก็บใบ เราจะเก็บแบบนี้เลย ถ้าเก็บแบบนี้ดีนะคะ ทุกคนเขาจะแตก อืม เขาจะได้แตกยอดออกมาใหม่เยอะเนาะ ถ้าเราเก็บใบเขาจะไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ เวลาเก็บย่านางก็มีเทคนิคเหมือนกันนะคะ เก็บตัดอย่างนี้เลย เดี๋ยวเขาก็แตกออกมาใหม่ นี่ แบบนี้เลย มาค่ะทุกคน พอยายมะลิได้สมุนไพรมาแล้วยายมะลิก็จะมาหั่นนะคะ อันนี้คือต้นเตย ต้นเตยนี้ยายมะลิ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วยายมะลิก็จะหั่นเป็นท่อนแบบนี้ เพราะว่าเวลาเราไปต้มมันก็จะ ง่ายแล้วก็สะดวกเนาะยายมะลิก็เลยจะหั่นไว้แบบนี้ อันนี้คือตัวของต้น ต้นเตยนะคะ แล้วก็นี้คือ อันนี้คือส่วนของรากเตยยายก็จะทำเหมือนกันยายมะลิก็จะตัดเป็นท่อน นะ โอ้ยลมแรง ยายมะลิก็จะหั่นเป็นท่อนเลยนะคะ ทุกคน หั่นเป็นท่อนเสร็จแล้วยายมะลิก็จะนำไปล้าง ทำแบบนี้ไว้ทีหนึ่งก็ประมาณใช้ได้เป็นอาทิตย์เพราะว่ายายมะลิไม่มีเวลาเนาะเปิดร้าน เพราะว่ายายมะลิต้องเตรียมของหลายอย่าง <laughs> ยายมะลิก็เลยจะทำแบบนี้แล้วก็ ไว้เป็นอาทิตย์เลยเพราะว่ายายมะลิต้มกินทุกวันเนาะ อันนี้คือต้นอังกาบนะคะ ทุกคนนี่ นี่คือต้นอังกาบ นี่คือส่วนของอังกาบ อังกาบยายมะลิก็ตัดเป็นต้น อังกาบนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ ทั้งใบ อืมเพิ่งเก็บมาเหี่ยวแล้ว แดด <laughs> ทั้งลมทั้งแดด ยายมะลิจะเอาทั้ง ตัวกิ่งของเขาแล้วก็ใบของเขา เพราะว่าอังกาบนี้ใช้ได้หมดเลยทั้งกิ่งแล้วก็ใบเนาะ อืม เนี่ยยายมะลิจะตัดเป็นท่อนแบบนี้เหมือนกัน นี่คือส่วนใบของย่านาง อืม ย่านางย่านางก็ทำเหมือนกัน ทำเป็นตัดเป็นท่อนไว้ อืม เวลาลงหม้อเขาจะได้ง่ายๆเนาะ อืม อืม ย่านางนี่ตัวสำคัญเลยนะคะเนี่ย เป็นตัวยา รักษาโรคได้เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ความประโยชน์ของเขาอะ ประโยชน์ดีมากย่านางนะ ย่านางก็เสร็จแล้ว แล้วก็นี่คือใบเตยนะ ประโยชน์ของเตยนี่นะคะ ทุกคน ใบเขาก็มีประโยชน์ รากเขาก็มีประโยชน์ ต้นลำต้นเขาก็มีประโยชน์ ต้นเตยนี้ทุกทุกส่วนของเตยมีประโยชน์หมดเลยอ่า นี่ก็ แบบนี้เลยอ่า อ่ายายมะลิก็จะมีถังง่ายๆนะคะ ทุกคนสไตล์ยายมะลิ <laughs> ง่ายๆบ้านสวน ไม่มีอะไรที่แบบแฟนซีอ่ะสวยๆไม่มี มีอย่างนี้เลยนี่ถัง <laughs> ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะยายมะลิไม่มีอ่าถังสวยๆหรือว่าอ่าพัสดุสวยๆให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่ายายมะลิอยู่บ้านสวนเนาะมันก็จะหาได้ประมาณนี้อ่าเดี๋ยวยายมะลิก็จะพยายาม หา อ่า ที่ใส่สวยๆมาให้ทุกคนดูนะคะ ถ้ายายมะลิไปหาเจอเนาะอืมยายมะลิมีแบบนี้ก็ใช้แบบนี้ไปก่อน <laughs> ยายมะทุกคนก็อย่ามาถือสายายมะลินะคะอืมถือสาหมายถึง อ่าเขาเรียกอะไรภาษาไทย ภาษาไทยไม่รู้ อืม ถือสาหรือว่าดราม่าหรือว่าปวดอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน <laughs> นี่ อันนี้คือส่วนของเตยนะคะอ่า เดี๋ยวยายมะลิจะมาล้าง ล้างแล้วก็จะมา พูดคุยสรรพคุณให้ทุกคนฟังว่าประโยชน์ของเขามีอะไรมั่ง มาดูกันค่ะ ยายมะลิก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็คือต้นเตยของยายมะลิที่หั่นเป็นท่อนเรียบร้อยแล้วนะ สรรพคุณของเขานะคะทุกคน หรือว่าประโยชน์ของเขา ช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย ขับกระหายคลายร้อนในร่างกายของเรา ใครมีแบบว่าตัวร้อนรุมๆในร่างกายเนี่ยเขาจะช่วยได้ เพราะเขาเป็นยาฤทธิ์เย็นเนาะ และประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยช่วยลดความดันโลหิต อันนี้คือประโยชน์ของเขา เขาก็จะปรับสมดุลในร่างกายของเราให้คงที่แล้วก็มี ความแข็งแรงนะคะทุกคน ประโยชน์ของส่วนของรากเขาก็จะช่วยรักษาโรคเบาหวาน แล้วก็ ขับปัสสาวะ ขับปัสสาวะในร่างกายของเราออกมาอย่างดีเลยค่ะทุกคนแบบว่า ใครมีเบาหวานหรือมีโรคอะไรในร่างกายหรือมีไขมันส่วนเกินอะไรเงี้ยเขาก็จะขับออกมาเลยใบและรากก็จะมีสรรพคุณคล้ายๆกันแต่ว่าจะมีโดดเด่นของใบขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือจะช่วยรักษาโรคหัด แล้วก็แก้โรคหืดโรคหอบก็ได้นะคะทุกคนนี่คุณของเขาก็จะขับปัสสาวะ เหมือนกัน อพอในร่างกายเรามีไขมันส่วนเกินหรือว่าเป็นโรคหืดโรคหอบโรคหัดโรคอะไรในร่างกายของเราเขาก็จะขับออกมาทางปัสสาวะของเรา อันนี้คือสรรพคุณของเขาดีในการที่แบบว่าถ้าเรากินอะไรเข้าไปเยอะๆมันก็จะขับของเสียออกมา อันนี้คือประโยชน์รวมๆของเตยนะคะทุกคนส่วนของต้นส่วนของรากแล้วก็ส่วนของใบสรรพคุณของเขาก็จะคล้ายๆกันช่วยขับปัสสาวะ รักษาแบบว่าไม่ใช่รักษาสิ ช่วยคนไหนที่มี ร่างกายที่มีความร้อนเยอะหรือว่า อ่า หรือว่าอ่อนเพลียในร่างกายอะไรเงี้ยเขาจะช่วยได้ ปรับสมดุลในร่างกายของเราทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพที่ดี ประโยชน์ของเขานะคะทุกคนตัวนี้ดีมากเลยตัวนี้เขาจะช่วยขับไขมันในร่างกายของเรา แล้วแต่แต่ย่านางนี้นะคะเขามีประโยชน์เยอะประโยชน์หลายอย่างมากมายของใบย่านางเลยเขาจะช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งในร่างกายในท่อน้ำดีของเราได้ด้วยนะคะทุกคนดีต่อร่างกายแล้วก็ช่วยต้านทานเชื้อมาลาเรียได้เหมือนกันโอ้มากมายในประโยชน์ของเขารากและใบใช้ถอนพิษแก้ไข้ได้โอ้นี่คือประโยชน์ของเขาแต่ว่าสำหรับยายมะลิเอามาใช้ขับไขมัน <laughs> เพราะว่ายายมะลิเป็นคนกินเยอะ <laughs> ก็เลยใช้ย่านางตัวเนี้ยขับไขมัน ตัวใบแล้วก็ตัวใบเตยกับใบยะนางเนี่ยค่ะทุกคนนี่คือตัวหลักเขาจะช่วยขับไขมันในร่างกายของเราออกมา ไขมันเสียนะคะ แต่เขาจะเก็บไขมันดีในร่างกายของเราไว้ เขาจะขับเฉพาะไขมันเสียออกมาทำให้ร่างกายเราไม่มีไขมันเสีย แล้วก็กินเยอะแค่ไหนก็จะไม่ทำให้เราอ้วนมากจนเกินไป <laughs> ไม่ใช่ว่าผอมนะคะทุกคน ช่วยให้เราแบบว่าไม่อ้วนมากจนเกินไป เพราะว่ายายมะลิเป็นคนกินเยอะนะ คืออังกาบนะคะทุกคน นี่ใบอังกาบหนู ใบอังกาบหนูสรรพคุณของเขาก็จะช่วยท้องอืดหรือว่าท้องผูก หรือว่าคนไหนกินเยอะๆทำให้แน่นท้องอะไรเงี้ย เขาจะช่วยไม่ให้ท้องอืดแล้วก็ท้องผูก เพราะว่าเวลาเรากินเยอะๆมันจะแน่นท้องเนาะอืมอันนี้เขาก็จะช่วยได้ แต่สรรพคุณเขาก็มีเยอะเหมือนกันกับทุกคน อืมเขามีฤทธิ์ฆ่าเชื้อขับปัสสาวะเหมือนกัน แล้วก็ชูกำลังรักษาไข้ รักษาไข้ รักษาโรคไขข้อโรคตับ แล้วก็รักษาโรคดีซ่านโอ้ประโยชน์เขามีเยอะค่ะทุกคน แต่ว่าประโยชน์ของยายมะลิหลักๆก็คือ <laughs> มาเวลาเรากินเยอะเราจะแน่นท้องแล้วก็ทำให้ท้องอืดเนาะหรือว่าท้องผูก อันนี้เขาจะช่วยได้ ยายมะลิก็เลยต้องมาต้มรวมกันทุกอย่าง เขาจะช่วยให้ปรับสมดุลในร่างกายของเราเวลาเรากินเยอะๆเข้าไปเนี่ยทำให้เราไม่แน่นท้อง มันก็เลยทำให้เราไม่อ้วนนะคะทุกคน นี่คือสรรพคุณของอังกาบค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มกันเลย
เดี๋ยวเรามาใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อเลยนะคะยายมะลิก็จะมีหม้อต้มสมุนไพรของยายมะลิเพราะว่ายายมะลิต้มประจำน้ำหม้อมันก็จะสีประมาณนี้ ยายมะลิก็จะใส่อันดับแรกก็คืออังกาบของเราลงไปเลยขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน ใส่อังกาบเสร็จก็ก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะทุกคนนี่ก็คือใบยะนาง ใบยะนางแล้วก็อันนี้คืออันนี้คือกิ่งของอังกาบนะคะกิ่งของอังกาบแล้วก็ อันนี้ก็กากเตยกากเตยแล้วก็ต้นแล้วก็ต้นเตยต้นเตยนี่จะใส่ยายมะลิจะใส่แค่สี่ท่อนเนาะนี่คือต้นเตย แล้วก็อันนี้ก็คือใบเตยทุกอย่างก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ
ยายมะลิก็ใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อแล้วยายมะลิก็จะต้ม แล้วยายมะลิก็จะเพิ่มขิงด้วยนะคะทุกคน เพิ่มขิงเข้าไปได้เพื่อความหอมเนาะอืมยายมะลิก็เพิ่มขิงเข้าไปด้วยขิงนี้ยายมะลิซื้อมาไม่ได้เอาที่สวน อืมก็เลยไม่ได้ถ่ายทุกคนดูตอนที่ว่ายายมะลิตัดใส่เพราะว่ายายมะลิไม่ได้ไปเก็บที่สวนเนาะแต่ยายมะลิก็ add on เข้าไป อืมก็จะใส่น้ำท่วมประมาณนี้ค่ะแล้วยายมะลิก็ต้มไว้ประมาณสัก อ่าสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีนะคะทุกคนเพื่อให้สมุนไพรเขาออกมาแล้วมาค่ะทุกคนยายมะลิก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ พอต้มมาแล้วน้ำเขาจะออกมาประมาณนี้ค่ะทุกคน อืมหอมมาก หอมกลิ่นใบเตย หอมใบย่านางหอมหลายอย่าง <laughs> รวมกันอยู่ในนี้นี่ค่ะทุกคนนี่ cheers อืมน่าดื่มไหมคะทุกคนนี่อืมหอมมาก ยายมะลิก็จะมาแชร์ ประสบการณ์นะคะ นี่คือประสบการณ์ของยายมะลิเพราะว่ายายมะลิจะ ต้มดื่มทุกวัน ถ้ากินร้อนๆได้จะดีค่ะทุกคน นี่ อันนี้ก็ยังร้อนอยู่นะคะยายมะลิเพิ่งต้มเสร็จใหม่ๆเนาะก่อนอาหารก็ได้หรือว่าดื่มพร้อมอาหารมื้ออาหารเลยก็ได้ แต่ส่วนมากยายมะลิจะดื่มตอนตอนเช้าเนาะตอนเช้าท้องว่างหรือว่ามื้ออาหารถ้ายายมะลิไม่มีเวลาดื่มก่อนเนาะยายมะลิก็จะดื่มพร้อมกับมื้ออาหารตอนเช้า เดี๋ยวยายมะลิจะมาลองนะคะ เดี๋ยวเป่าก่อนร้อน ก็จะมีรสหอมของใบเตยนะคะ ทุกคนรสหอมของใบเตยแล้วก็เขาจะมีรสขมหน่อยๆนะคะ แต่ไม่ขมเยอะเพราะว่าต้นอังกาบนี่เขาจะมีรสขม ยานางนี่เขาจะไม่มีไม่มีรสชาติมันจะจืดๆเนาะแล้วก็ ตัวของใบเตยก็มีความหอมแล้วก็หวานอยู่ในตัวของเขา จะขมนิดหวานหน่อยอร่อยชื่นใจ <laughs> ประมาณนั้นค่ะทุกคน ยายมะลิก็มามาแชร์ให้ดูแล้วนะคะว่ายายมะลิกินเยอะกินยังไงกินแล้วไม่อ้วน นี่ก็มาแชร์แล้วนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ขอมานะคะทุกคนยายมะลิก็มาแชร์ให้ดูแล้วก็ลองไปทำตามดูว่าได้ผลยังไงหรือว่าชอบยังไงก็คอมเมนต์มาเล่าให้ยายมะลิฟังด้วยนะคะว่ากินแล้วมีอาการเป็นไงสบายท้องไหมหรือว่าท้องอืดไหมหรือว่า กินเยอะๆแล้วรู้สึกว่าร่างกายเราเรา ร่างกายเราไม่หนัก แล้วก็ร่างกายเราไม่อืดเหมือนกับว่าร่างกายเรามันจะ ภาษาไทยเขาเรียก มันจะเบาๆตัวค่ะทุกคนอืมนั่นแหละความรู้สึกว่ามันถึงเรา ถึงเรากินเยอะแต่ว่าเราก็ไม่หนักตัวไม่หนักท้องมันจะสบายตัวแล้วก็สบายท้องตื่นเช้ามาก็โล่งเลยค่ะทุกคนอือฮึยายมะลิจะดื่มของยายมะลิทุกวันแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะแบบว่าร่างกายไม่อ่อนเพลียเพราะว่าอย่างยายมะลิเนี่ยทำงานหนักเนาะอืมทำงานหนักทุกวันแล้วก็จะมีความเมื่อยล้าในร่างกายแล้วก็เวลานอนตื่นขึ้นมาก็สดชื่นค่ะทุกคนร่างกายสดชื่นไม่อ่อนเพลียอืมเพราะว่ายายมะลิจะดื่มสมุนไพรทุกวันเนาะอืมมันดีสำหรับร่างกายค่ะทุกคนลองไปทำดูนะคะอืมว่ายิ่งเมืองไทยเราหาง่ายค่ะยายมะลิอยู่เกาะกวมเมกาเนี่ยจะหายากนิดนึงแต่ว่ายายมะลิก็พอหาได้เพราะว่ายายมะลิมาปลูกไว้เนาะอืมก็เลยพอหาได้สมุนไพรรอบๆบ้านยายมะลิ ยายมะลิก็โชคดีอย่างหนึ่งคือเป็นคนชอบปลูก <laughs> ก็เลยมีสมุนไพรดื่มทุกวันเลยค่ะลองไปทำดูนะคะจะให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความเบาตัวสบายตัวในร่างกายถึงเราจะไม่ผอมมากแต่ว่าเราก็ไม่อ้วนมาก <laughs> อย่างยายมะลิเนี่ย อ่าว่าตัวเองผอมก็ไม่ผอมนะว่าตัวเองอ้วนก็ไม่อ้วนก็อยู่ประมาณเนี้ย <laughs> แต่ว่าอย่างยายมะลิกินอะสมควรจะอ้วนมากเพราะยายมะลิเป็นคนกินเยอะ <laughs> แต่ว่าได้ตัวนี้มาช่วยค่ะ น้ำชาของเราดื่มแก้วใหญ่ประมาณนี้ก็ได้ค่ะทุกคนดื่มประมาณนี้ก็ได้สักช่วงนี้ก็ได้ แล้วแต่แล้วแต่จะดื่มค่ะไม่กะว่าจะดื่มมากดื่มน้อยหรือดื่มยังไงแล้วแต่ว่าเราอยากจะดื่มแค่ไหน แต่ว่าก็ให้ได้ปริมาณที่ร่างกายของเราต้องการนะเพราะว่าร่างกายแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะฮะจะบอกไม่ได้ว่าเออกินเยอะแค่นี้กินน้อยแค่นี้อะไรเงี้ยก็กะกะเอาว่าร่างกายของเราเหมาะสมกับร่างกายของเราขนาดไหนเนาะอืม กินเลยค่ะทุกคนทำให้ร่างกายแข็งแรงเหมือนอย่างยายมะลิพูดอะยายมะลิไม่ค่อยเป็นไข้เป็นไอเป็นอะไรกับเขาเพราะว่ายายมะลิกินสมุนไพรทุกวัน แต่ว่าถ้ามายายมะลิป่วยนี่ก็คือป่วยหนักเลย <laughs> การหนัก <laughs> เป็นอย่างแบบใหญ่ๆไปเลย เล็กๆน้อยๆไม่ค่อยเป็นอ่ะอย่างไข้อย่างไอเป็นหวัดอย่างเงี้ยไม่ค่อยเป็นอือไม่ค่อยเป็นกับเขาเพราะว่ายายมะลิส่วนมากดื่มสมุนไพรนะอือก็เลยดีสำหรับร่างกายของเรา สำหรับคลิปนี้มันก็ยาวแล้วเนาะยายมะลิก็ มาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองดื่มเองกินเองมีความรู้สึกเองยังไงก็มาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะถ้าทุกคนชอบหรือว่ายังไงก็ลองไปทำดูนะคะว่า ร่างกายเราจะเป็นยังไงยายมะลิก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามชมยายมะลิแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะก็ขอบคุณมากค่ะแต่ทุกคอมเมนต์ทุกที่กดติดตาม <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็ จะขอตัวไว้แค่นี้นะคะถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายมะลิด้วยค่ะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะยายมะลิลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บายเจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้บ้านยายมะลิท้องฟ้าสดใสลมเย็นสบาย <laughs> บายเจอกันคลิปหน้าค่ะ